คันนี้ตอนออกป้ายแดงราคา หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูราคาน้องตอนนี้กันค่ะ ว่าจะเหลือเท่าไหร่ กับน้องคันนี้เลยค่ะ Mazda CX-5 สองจุดศูนย์ SP Auto ปี สองพันสิบแปดใครตามหารุ่นนี้อยู่มาชมคันนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆดูรอบๆตัวถังได้เลยค่ะ
แปด ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ เป็นสีแดงแก้วนะคะ เพื่อนๆสีสวยมากเป็นรถบ้านนะคะ
มาก
ประวัติศูนย์ทุกระยะเลยค่ะด้านหลังได้โลโก้
ค่ะ
CX-5 แบบนี้ค่ะกระจังหน้าดำทรงสปอร์ตลายรังผึ้งเท่มากๆเลยค่ะไฟหน้าโคตรโฉบเฉี่ยวเลยเพื่อนๆได้ไฟตัดหมอกด้วยน้องมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พาเพื่อนๆไปชมภายในด้านหน้าฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะภายในคันนี้น้องจะตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากเลยค่ะ
ค่ะ เลย
เพื่อนๆภายในสะอาดสะอ้านดีคอนโซลพวงมาลัยใหม่กริบพวงมาลัยได้แบบ
ดี
multifunction ด้วยค่ะออปชั่นเยอะมากค่ะคันนี้ที่บังแดดฝั่งคนนั่งข้างๆ
ค่ะ นี้
มีกระจกมีไฟนะคะ ฝั่งคนขับเช่นกันค่ะกระจกมองหลังคันนี้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะน้องเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ
ค่ะ คะ
เพื่อนๆขับง่ายมากนะคะ แล้วก็มีที่ control หน้าจออยู่ตรงนี้ค่ะระบบแอร์ออโต้ดิจิตอลปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้มีจอกลางแสดงผลนะคะ
ค่ะ ได้
แล้วก็มีระบบนำทางด้วยคันนี้เลขไมล์แค่
ด้วย
หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเท่านั้นค่ะน้องเป็นปุ่ม
ค่ะ
Push Start ค่ะ เพื่อนๆกุญแจน้องก็จะเป็นแบบ keyless นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
สะดวกมากๆพาเพื่อนๆไปชมภายในด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ
มาก ค่ะ
แล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกัน
ไป
สี่ห้า คนได้สบายๆเลยค่ะ เพดานสูงโล่งโปร่งสบายค่ะเดินทางไกลได้ชิลๆเลยแอร์เย็นฉ่ำความปลอดภัยก็จัดเต็มค่ะ
ค่ะ แอร์
มีถุงลมนิรภัยถึง หก ใบรอบคันเลย ใช้ลำโพงยี่ห้อของ
เลย
Bose เสียงโคตรดีเลยค่ะเพื่อนๆด้านหลังมีแอร์ให้ด้วยค่ะ
เพื่อน
สอง ช่องปรับได้ตามใจเลยที่พักแขนด้านหลังมีที่วางแขนนะคะ
เลย
สามารถเก็บของได้แล้วก็วางแก้วได้อีก สอง ช่องค่ะได้ล้อแม็กสวยๆพร้อมยางใหม่ไปเลยอีก
ค่ะ
สี่ เส้นค่ะชมภายนอกภายในแล้วมาชมห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะห้องเครื่องเดิมๆเลยค่ะเพื่อนๆสะอาดสะอ้านดีค่ะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ สะ ค่ะ
สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบ รูกลมทุกรูเลยค่ะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเครื่องเดินเรียบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไม่
ประตูหลังเปิดแบบออโต้นะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
สะ
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะน็อตประตูหลังไม่มีถอดนะคะ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะเพื่อนๆดูพื้นที่ด้านหลังคือกว้างมากเลยค่ะเวลาจะปิดก็ง่ายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แค่กดปุ่มนะคะ น้องก็จะปิดให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะเพิ่มความสะดวกสบายและดูพรีเมียมสุดๆคันนี้น้ำเปล่าจัดให้ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดเพียงราคา
ค่ะ สุด
สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็จัดได้เต็มฟรีดาวน์ค่ะผ่อนสบายเพียงเดือนละ
ค่ะ ค่ะ
แปดพันห้าร้อย กว่าบาท แปดสิบสี่ งวดจบเลยค่ะเชียงใหม่นัดดูนัดทดลองขับได้นะคะ
ค่ะ
ต่างจังหวัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ